เวลาไปนั่งอยู่ในโบสถ์แล้วได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ข้างๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เสียงเขาคือจะไม่รบกวนเราได้อะค่ะ
เราภาพเรายังอยู่เนี่ยมันไม่รบกวนหรอก
ค่ะก็คือ
รบกวนก็เหมือนไม่รบกวน
แต่เมื่อก่อนไม่ได้เจ้าค่ะ เมื่อก่อนนี่จะ คิด ตลอดจนกว่าจะ
คือภาพเราไม่มีเมื่อก่อนภาพเราไม่มีมันก็เลยไม่มีเครื่องอยู่มันก็จะไปหล่นในคน อื่นหมด ภาพเรามีก็รู้สึกเราเบาลงนั้นก็เป็นแว่วแววไป มันได้ยินแต่ว่ามันไม่ยินแต่ว่ามันไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร เราไม่ได้ให้น้ำหนักอะไร ไม่ได้ให้ค่าอะไร เราให้ค่าที่ตัวเราอย่างเดียว มันก็เลยค่ามันเลยอยู่ตรงนี้ตรงนั้นก็เลยด้อยไป
เจ้าค่ะ
เมื่อก่อนมันตรงนี้ไม่มีมันก็ตรงไปตรงโน้น
เจ้าค่ะจะนั่งจินตนาการไปจนกว่าจะจบ
ไปได้
แต่ตอนนี้ก็คือ ไม่มีก็คือตัดออกไปเลยเจ้าค่ะได้
คือการเห็นเรานี่จะมาแก้หมดอะ แต่ทีนี้ว่าเห็นเรานี่เรายังไม่แข็งแรง แล้วภาพอื่นแทรกอยู่ ภาพอื่นมันแทรกอยู่เนี่ยภาพอื่นไม่ได้ยังตายไม่สนิท มันภาพเราขึ้นมาภาพเขาลดจริงแต่ลดเขายังไม่สนิทเขายังไม่แห้ง มันก็เลยแข่งกันทั้งสองภาพภาพเราบ้างภาพเราถ้าไม่มีอุบายนะ ภาพเราหลุดภาพเขาก็ ชัด ฉะนั้นทุกวันนี้เราชัดด้วยอุบายนะเวลาวันไหนไม่ใส่อุบายเลยมองตรงๆเลยไม่เห็นเลยเบอร์แล้วใส่อุบายมันก็ชัดขึ้นมา แสดงว่าชัดด้วยอุบาย แต่ยังชัดด้วยตัวเองมันไม่ค่อยได้ มันต่างนี้สังเกตนะวันไหนเรามองเลยเนี่ยไม่ต้องมีอุบายเรามองเลยเนี่ยไม่ค่อยเห็นหรอก คลุมเครือหมดเลย นั่นหมายถึงว่าเราช่วยตัวเองไม่ค่อยได้ แต่วันไหนเราใส่อุบายว่าเน่านะอืดนะพานะมันก็จะชัดด้วยอุบายนั้นๆอุบายเนี่ยเป็นตัวประคองมันไปอยู่ เวลาวันไหนเว้นเวลาไหนเวลาไหนวันไหนเว้นอุบายมันไปไม่เป็นเลย เพราะมันยังช่วยตัวเองไม่ได้เหมือนกับว่า <coughs> เด็กผู้นี้เนี่ยมันยังไม่แข็งแรง ถ้าเราเกาะมือมันไปนะมันเดินได้ มันเดินได้ แต่ถ้าเราปล่อยมือปุ๊บมันไปไม่เป็น เพราะมันยังช่วยตัวเองไม่ได้ เรายังเด็กนั่นแหละเด็กน้อยนั่นแหละ ทีนี้เราก็รู้ว่าต้องเกาะอุบายไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าวันหนึ่งเนี่ยการเห็นตัวเองมันชัด อุบายนั่นน่ะ ไม่จำเป็นแล้ว ถ้าเราเห็นชัดร้อยปุ๊บเนี่ยอุบายไม่จำเป็นเลย เราสามารถจะพึ่งได้เลยมองไม่ต้องมาใส่อุบายแหละมันเป็นเลยเพราะว่ามันช่วยตัวเองได้แล้วเหมือนกับเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เขาจะมีแต่หนึบหนับแล้ว ก็จะมีแต่อยู่แต่ภายในนะเจ้าค่ะ แล้ว
เขาจะมีแต่ภายใน
ก็จะรู้ว่าตัวเองออกไม่ออกจะรู้ตลอด
ใช่ใช่ <coughs> เราทำอย่างนี้รู้ว่าจิตออกหรือจิตไม่ออก แต่ที่เขาทำกันน่ะเขาไม่มีอย่างนี้เขาไม่รู้ว่าจิตออกเป็นยังไง เพราะมันออกตลอดอะ เขาไม่รู้เพราะว่าเขาอยู่นอกห้องตลอดเนี่ย เขาก็บอกว่าเนี่ยอยู่เนี่ยนอกห้องหรือเปล่าหรือในห้องมันจนไม่รู้ว่าห้องอ่ะ แต่เขาไม่เคยมาอยู่ร่างกายเลยเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจิตออกหรือไม่หรือไม่ออก มันก็เลยเป็นที่มาของว่า เวลาเขาออกเขาก็ เวลาเขาคิดเขาก็ออก เวลาไม่คิดนิ่งเขาก็นิ่งแบบออก นิ่งข้างนอกไง นิ่งออก ออกไปเห็นโน่นเห็นนี่ไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามาเห็นกายถึงได้รู้ว่าจิตออกและจิตไม่ออกนะมัน สภาพเรายังอยู่ไม่ออกนะเนี่ย เขาไม่มีธรรมชาตินี้จึงเป็นที่มาว่าเขาไม่รู้จักจิตออก คนพวกนั้นไม่รู้จิตออก ทั้งที่เขาออกจนไม่รู้ออกอ่ะ เหมือนว่าปลาอยู่ในน้ำไม่รู้ว่า น้ำอยู่ที่ไหน ตัวเองอยู่นั่นแหละอยู่จนไม่รู้ว่าตัวนั้นคือน้ำอ่ะ แบบนั้น
แล้วหนึบหนับนี่แรงมากเลยเจ้าค่ะหนึบหนับแบบจะแรง
ก็เพราะว่าจิตเราอยู่ในตัวมากๆเนี่ยมันกับเนื้อหนังก็เริ่มมัดกัน ผูกกัน ทำให้เราทำรู้สึกว่ามันหนึบหนึบ หนับหนับ
แรงมากเจ้าค่ะ
นั่นหมายถึงว่ามัน
แรงมากเจ้าค่ะ
เริ่มมันอยู่ด้วยกันนานๆมันก็เหมือนกับว่า มันเข้ากันน่ะ เหมือนผลไม้แช่อิ่มน่ะมันเริ่มเข้าจากความหวานเข้าไปแล้ว มันก็เลยเข้าไปในเนื้อหนังมันเนื้อตัวเนื้อหนังเรา ทำให้เราหนึบไอ้หนึบเนี่ยเราต้องการมาก เพราะว่าถ้าหนึบเท่าไหร่มันก็มั่นเท่านั้น
แรงมาก
มันก็จะไม่หลุดถ้าไม่หนึบมันจะหลุดมันเหวิงหวาง เราต้องการว่าให้มันมั่นต้องหนึบแต่ทีนี้หนึบไปบางส่วนบางส่วนยังอยู่นอกอยู่ เหมือนว่าเข้าไปใน 10% ไอ้ 90 มันยังเพ่นพ่านอยู่เนี่ยเรารู้ว่าหนึบมันเป็นอย่างนี้รู้จริงแต่มันไม่ลอยอ่ะ เราก็ต้อนเข้ามาเรื่อยทุกวันก็ดึงมาเรื่อยดึงมาเรื่อยมันก็จะเข้าไปเรื่อยๆอีกเป็น10 20 10% 20% 30% ไป จนกว่าจะครบ100จนที่มันไม่มีหลุดแล้ว นั่นแหละ
วันไหนปฏิบัติได้ก็ได้เยอะก็รู้วันไหนได้น้อยก็รู้เจ้าค่ะ
ใช่
การปฏิบัติ
มันวัดได้มันวัดได้
แต่ถ้าไม่ปฏิบัตินี่ไม่ได้เจ้าค่ะคือ
ทุก
มันจะทุกข์แล้วมันจะมีสิ่งที่ ไอ้นั่นมารบกวนเจ้าค่ะมันจะเจ็บหน้าขาแล้วมันก็จะคือเราจะมองเห็นเป็นแบบว่าเหมือนดำๆแล้วก็เป็นเม็ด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 หน้าเขาเหมือนอะไร นะเจ้าค่ะ เหมือนไม่รู้ว่าเป็นอะไร
คือเวลาจิตเราไม่ทำเนี่ย
ถ้าจิตออกนอกเลยเจ้าค่ะ
มันจิตออกเนี่ยมันมีอะไรแทรก
เจ้าค่ะมีสิ่ง เจ้าค่ะ
<coughs> มารก็จะแทรกได้ ถ้าคนนั้นมารจะแทรกก็แทรกได้เลย แล้วก็เรื่อง <coughs> สิ่งเล่นลับเรื่องของ
ที่มองไม่เห็นนะเจ้าค่ะ
เรื่องวิญญาณเรื่องก็จะแทรกได้
เจ้าค่ะ
ถ้าจิตเราออกนะ
ถ้าออกปุ๊บจะเจ็บหน้าขา
<coughs> คือจิตออกเนี่ยเรา เท่ากับเราเนี่ยคุมจิตไม่ได้แล้วสิ่งอื่นก็เข้าแทรกเลย
ใช่เจ้าค่ะตอนเราต้องรีบกลับเข้ามาเลย
เพราะว่ามันไม่อยู่ในอำนาจเราแล้ว
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในตัวเราเนี่ยปุ๊บเรามีอำนาจคุมอยู่
เจ้าค่ะ
เขาจึงเข้าไม่ได้ <coughs> แล้วเราจะรอดเขาด้วยวิธีนี้ เพราะอะไรเพราะจิตเราเริ่มคุมได้ เขามีอำนาจจริงแต่ไม่สามารถจะมีอำนาจลุล่วงมาถึงตัวเรา เขาจะอยู่แค่นอกตัวเท่านั้นเองอำนาจทุกอย่างแม้แต่มาร
เจ้าค่ะแต่ไม่เห็นเป็นเม็ดๆแต่มันก็เป็นรูปเป็นร่างก็เห็นแค่หน้าเขาเจ้าค่ะ
มันก็คอยจะมีภาพแทรกหมด ฉะนั้นจึงว่าเราก็ออกก็อย่าให้นานดึงกลับซะเพื่อความปลอดภัยหลบเข้าไปที่ตัวเราก่อน
ออกไม่ได้
กลายว่า บังคับให้เราเนี่ยต้องอยู่ตัวเองเรื่อยๆถ้าไม่อยู่เนี่ยไม่มีปลอดภัยเลยไม่มีที่ปลอดภัยเลย มันก็จะไปในลักษณะรูปนั้น เหมือนตัวเราเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยที่เดียวในโลก แล้วเราไม่เห็นที่อื่นเลยจะปลอดภัย
แล้วก็
เท่าที่สังเกตมานะ ไม่มีอำนาจใดที่ละโลภละลาบละล้วงเข้าไปในจิตเราเมื่ออยู่ในแล้วเนี่ยเขาจะ ลุอำนาจเข้าไปละลาบละล้วงเนี่ยไม่มี เท่าที่ปฏิบัติมายังไม่มีอำนาจใดที่
ใช่เจ้าค่ะถ้าอยู่ในกายเจ้า
ไม่มีอำนาจใดที่จะเข้าไปได้เลย
ห้ามออกนอก
มันเหมือนที่เป็นที่ปลอดภัยที่ดีที่สุด สำหรับเราในโลกนี้เนี่ยมันมีที่เดียวนี่แหละ <coughs> แต่ถ้าออกนอกอำนาจแทรกหมด ทำไมมันแทรกนะเพราะมันเป็นเวทนามันเป็นสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งมันเป็นอำนาจอื่นมาปรุงแต่งจิตเราให้เป็นไปหมด <coughs> ถ้าอยู่ในตัวเรามันไม่เป็นมันดับ ฉะนั้นจึงว่าเราอยู่ในตัวเราเนี่ย ให้มาก แต่ตอนนี้กำลังหว่านล้อมมันให้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเวลาหว่านล้อมเท่าไหร่ก็ ทำเราก็จะมากขึ้นก้าวหน้าขึ้น ถ้าวันไหนไม่หว่านล้อมก็จิตเราก็จะซามลงไปต่ำลงไป ไปข้างนอกมากไป <coughs> ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วช่วงนี้มันจะมีปัญญามาออกมาบอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเจ้าค่ะเวลาเราฟังธรรมะก็จะเข้าใจแบบฟังแบบ
ก็ถึงบอกว่าการพิจารณาตัวเป็นปัญญาไง <laughs> การนิ่งเป็นสมาธิไงสมาธิ นิ่งอย่างเดียวเป็นสมาธิอย่างเดียวไม่มีปัญญา แต่ถ้าเราเห็นตัวเองเนี่ยมีปัญญาด้วยมีสมาธิด้วยนะมันได้กำไรสองต่อ ปัญญาทำให้เกิดสมาธิสมาธิที่มันกึ่มกึมนึบนึบนั่นเนี่ย
ใช่เจ้าค่ะ
เป็นสมาธิอีกแบบหนึ่ง
กึ่มมากเลยเจ้าค่ะกึ่มตลอดเลยเจ้าค่ะ
นะใช่ใช่ ใช่กึ่มตลอดนั่นเนี่ย
แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรทางโลกหมายถึงว่าเราทำอะไรไม่ได้ก็จะมีปัญญาเข้ามาช่วยเรา
มันแทงได้หมดเลยถ้าเราเห็นตัวเองได้เนี่ยปัญญาเราเกิดเราจะแทงทุกปัญหาว่า ปัญหาคืออะไรเราจะแก้ยังไง
แก้โดยที่ว่า
แล้วเราจะมีอะไรกับปัญหานั้นไหมเราเนี่ย จะอยู่ในขอบเขตไหน ที่กับปัญหาเหล่านั้นเราจะเฉยใช่ไหมหรือว่าเรารู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของโลกที่จะต้องเป็นอย่างนี้หรือว่าเราจะดีใจกับเขาเสียใจกับเขา มันให้เราบอกหมดเลย
ถ้าเราไม่ยื่นอายตนะหกออกไปก็คือจะไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะถ้ายื่นออกไปเมื่อไหร่
ถูกต้อง
เรียบร้อยเลยเจ้าค่ะ
พระสารีบุตรสรุปว่า ทุกข์ทั้งหลายเกิดแต่ผัสสะถ้าผัสสะไม่มีทุกข์ก็ไม่มี ถ้าออกก็คือผัสสะละ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถ้าไม่ออกก็คือไม่มีผัสสะ
ใช่เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้มันยังเข้ายังออกอยู่นี่เราก็ต้องอบรมต่อไปนั่น
เจ้าค่ะมันยัง
ใช่ใช่
เยอะมาก
มันยังไม่ที่สุดเนี่ย
เจ้าค่ะ
แต่เพียงแต่อย่างให้เรารู้
รู้แล้วว่าทุกข์เกิดจากอะไร
ใช่เราอย่างรู้ว่าทุกอย่างนี้ ระดับทุกอย่างนี้ถ้าไม่มีทุกเนี่ยต้องอยู่อย่างนี้แต่เราก็อยู่ได้ไม่นานนักเดี๋ยวก็เขาจะหลุดอยู่ต้องทนุถนอมมันไปเรื่อยๆก่อน
ถ้าเรามีปัญญารู้ไม่ทันก็จะเกิดถ้าเรารู้ทันก็จะ
ใช่ น่ะ
ดับไปเลยเจ้าค่ะ
ใช่ แล้วการเห็นตัวเองเนี่ยมันไม่เหมือนตาเห็นตาเห็นนี่มันละอะไรไม่ได้หรอก เราเห็นอสุภะใครอื่นก็ละไม่ได้แต่เห็นเฉพาะในตัวเนี่ยมันละได้ มันเบาลงอ่ะมันเบาลงอ่ะ มันไม่เหมือนกันนะตาเนื้อกับตาใน
เจ้าค่ะ
เราก็เลยว่าตาในเป็นตามาตรฐาน เราไม่อยากจะเห็นนิมิตอย่างอื่นหรอกเห็นโน่นเห็นนี่เห็นผีวิญญาณอะไรต่างๆนะ มันก็เป็นจิตออกนอกทั้งนั้นแหละ เราเห็นตัวเองก่อนสิเรื่องพวกนั้นน่ะว่ากันทีหลัง แต่ว่าเขาเนี่ยเขาจะทำสมาธิเพื่อจะไปเห็นอย่างนั้นแต่ไม่เห็นตัวเองเนี่ย มันก็คนละด้านกัน
แล้วตรงนี้ก็เอามาใช้ได้ใช่ไหมเจ้าค่ะที่ปีแรกที่มาที่เห็นนิมิตเหมือน ขับรถนั่งรถไปข้างทางนะคะเจ้าค่ะจะเห็นคนบาดเจ็บข้างทางสักพักหนึ่งก็จะเห็นเขาเห็นลงศพผ่านสักพักหนึ่งก็เห็นคนแก่เดินข้ามถนนแล้วก็เดินเหมือนเดินต่อเท้าข้ามถนนแล้วก็สักพักนึงก็เห็นเด็ก ผู้หญิงอุ้มเด็กอะเจ้าค่ะ อยู่ข้างขับรถผ่านแล้วเห็นแต่ว่าอยู่ระยะใกล้ก็ไม่ห่างกันมากอันนี้ก็เอาน้อมมาปฏิบัติได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ได้หมดแหละ คือธรรมะเนี่ยมันมีอยู่ในโลกทั้งหมดแต่ว่าใครจะหยิบมาในรูปแง่ไหน หยิบเอามาคิดเรื่อง โลกมันก็เป็นเรื่องโลกไป คิดเรื่องธรรมะมันก็เป็นธรรมะไป ธรรมะก็คือว่าเราคิดตัวเราเนี่ย เปรียบเหมือนคนเหล่านั้นอย่างเงี้ย เหมือนคนตายนั้นคนแก่คนเจ็บคนตายนั้นอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเนี่ยเอาแค่อุบายเข้ามา แล้วเราก็เปรียบเทียบทั้งหมดว่าเราเขาชั้นใดเราชั้นนั้นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นธรรมะหมดแต่ว่าธรรมะ สุดท้ายก็มาลงที่ตัวเองนั่นเนี่ยภาพตัวเองนั่นเนี่ยจะยืนหยัดทุก อุบายไว้อยู่ในตัวเรา ภาพเราหายไม่ได้หายก็ตั้งใหม่ให้มันเป็นหลัก ให้มันเป็นหลักสภาพหนึ่งภาพเรามันเป็นหลักหมด ภาพคนอื่นก็เป็นรองที่มาเสริมนั่นเอง ทำจนแก่นะทำจนแก่กล้าจนเป็นว่าเป็นภาระนะเป็นภาระคือมันแข็งแกร่งมันมีกำลังแล้วนะตอนนี้เรายังเป็นอินทรีย์เนี่ยยังใหญ่ไม่พอยังไม่เป็นภาระ ยังใหญ่ไม่พอก็ทำไป
ก็ลองแบบ ทำอยู่ในห้องเลยนะเจ้าค่ะแบบว่า ไม่สนใจกับอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะอันนี้จะได้ดีมากเลยเจ้าค่ะก็คือจะไม่หลุดไม่อะไรเลย
ก็ดีแท้เพราะว่า ได้เพราะเราทำโดยเฉพาะไงไม่มีอย่างอื่นแทรกอ่ะมันจะได้เนื้อ
อันนี้ส่วนมากจะกึ่มตลอดเลยเจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
นะ บางคนมาถามมาว่าทำงานไปด้วยทำไปด้วยได้ไหมได้แต่มันไม่เจริญนะโยม <laughs> เขาบอกว่ามันทำไมไม่เจริญอ่ะ มันเจริญไม่ได้มันจิตมันมีส่วนแบ่ง มันได้แต่ประคองเอา ถ้าเราอยากจะให้มันได้ดีๆเนี่ยต้องทำโดยตรง ทำโดยที่ไม่มีงานเข้ามาพ่วง ทำโดยตรงมันจะได้เนื้อ
แต่ทีนี้ไม่ได้นะเจ้าค่ะเหมือนกับว่า พอปฏิบัติได้ปุ๊บแล้วงานไม่รู้มาจากไหนเจ้าค่ะแบบไม่มีวันให้หยุดเลยเจ้าค่ะ
นั่นแหละมันคอยจะมาให้นั่นแหละ
<laughs> ทำทุกวันเลยเจ้าค่ะแต่หลังจากวันนั้นมาไม่มีหยุดเลยเจ้าค่ะ
เขาก็ นั่นแหละ มัน
แล้วทีนี้จิตเราก็ต้องเริ่มแบ่งแล้วเจ้าค่ะ
เหมือนอะไรจะมาลองเราไปหมดเลย อยากจะได้งานแต่ไม่มาหรอก
เจ้าค่ะ
อยากไม่อยากได้มาเลยมามีงานทำอยู่เลย
เจ้าค่ะ
เราจะทำไงก็ลองดูเนี่ย
โอ้แบบต่อสู้แล้วเหมือนกับที่พระหลวงพ่อบอกว่า ต้องเหมือนมีโซ่ตรวนลากไปเลยเจ้าค่ะเป็นอย่างนั้นเลยเจ้าค่ะ
ใช่ นะ มันจิตแบ่งส่วนไม่ค่อยได้ทุกวันนี้มันก็จะแบ่งอยู่แล้ว
เจ้าค่ะเพราะว่ายังไม่แน่นมาก
เรามีเรื่อง เรามีเรื่องให้แบ่งแล้วไปใหญ่เลยนี้ ไปใหญ่เลย
เจ้า
ให้แบ่งก็ไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ ทำเรื่องนี้เนี่ยต้องแบ่งไม่ได้เลย
เจ้าค่ะ
มันคอยจะไหลลง
แต่ว่าก็ไม่ทิ้งก็คือก็ ทำ ไม่ก็ทำก็ ถ้าไม่ได้กลางวันก็กลางคืนก็ปฏิบัติต่อ บางทีจนถึงเช้าก็มีเจ้าค่ะ
นะก็ดูร่างกายนะว่า
แต่ว่าบางทีก็ไม่ไหว
มันไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ให้มันหน่อย
บางทีก็เว้นคืนเจ้าค่ะ
ถ้าไหวก็ทำได้
เจ้าค่ะบางทีก็เว้น
มันก็จะออกตอนหลับนั่นแหละมันก็จะออก
ใช่เจ้าค่ะตื่นขึ้นมาตื่นเช้าขึ้นมารู้เลยเจ้าค่ะว่าถ้าหลับไปอย่างนี้เขาจะออกเลย
ใช่ เราวัดความปาณีตตอนที่ก่อนจะหลับเราจิตเราปาณีตขนาดนี้เนี่ย ตื่นมาปุ๊บเนี่ยคว้าเนี่ยโอ้โหมันหยาบไปเยอะเลยนะ
เจ้า
มันไม่ปาณีตเหมือนตอนที่ก่อนจะหลับอ่ะ
แต่หลวงพ่อก็บอกว่าถ้า
แสดงว่าตอนมันออกไปมันทำให้เสื่อมไปลงไปอีก
เจ้าค่ะ
แล้วก็ อบรมตีขึ้นมาใหม่อีก มันก็เสียเวลาขึ้นมาอีกหน่อย
แต่หลวงพ่อก็บอกว่าพอตื่นนอนปุ๊บให้รีบทำเลยช่วงตอนที่ตื่นนอนปุ๊บถ้ารีบทำเลยเขาจะ
นะ
ก็ได้เข้ามาเหมือนเดิมเจ้าค่ะ
ก็ถ้ามันตอนหลับเนี่ยมันไม่ออกมากนักนะก็พอดี บางครั้งมันต่อเลยนะต่อปื๊ดไปเลยนะ มันนานๆทีจะมีเรื่องต่อนะ
ใช่เขาต่อที่เขาจะเน็ตดับไปเลยเจ้าค่ะ
มันเหมือนว่าหลับเหมือนไม่หลับอ่ะ มันเหมือนทำต่อไปเลยตื่นมาก็สวมพอดีเลย
ใช่เจ้าค่ะ
มันจะนานๆทีแบบนั้นน่ะนานๆทีไม่มีทุกวันหรอก
บ่อยเจ้าค่ะเป็นบ่อยเจ้าค่ะ
นะถ้าบ่อยยิ่งดี
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราเข้มงวดนะมันก็จะบ่อยขึ้น
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราหลวมๆมันจะนานๆที
เจ้าค่ะ
<laughs> มันไม่ค่อยจะ มันรั่วนั่นแหละ <coughs> อยู่ที่ความเหมาะนั่นแหละว่าเราจะเอาขนาดไหน แต่เรารู้ว่านิพพานก็คืออยู่ในตัวเราอย่างเดียว
เจ้าค่ะ
นั่นคือนิพพานนิพพานน้อยๆแล้วแหละ แต่มันไม่บริบูรณ์เนี่ยมันเหมือนเป็นมะม่วงก็มะม่วงน้อยอยู่เนี่ยไม่ใหญ่ยังไม่แก่นั่นแหละแต่ก็ลูกเดียวกันกับที่แก่นะลูกเดียวกัน
เจ้าค่ะ
แต่ตอนนี้รอมันแก่ มันสุกมันงอมนั่น เขาเรารู้นัยยะก่อน ปัญญาเราล่วงหน้าก่อนแล้วแต่การกระทำเรายังล้าหลังก็ค่อยๆไป
การกระทำเราไม่ได้เพราะว่าเราแบ่งครึ่งเลยเจ้าค่ะ
ใช่
ถ้าไม่แบ่งครึ่ง รู้เลยเจ้าค่ะว่าคือได้เต็มๆเลยเจ้าค่ะ
ได้ นั่นแหละ ถึงได้บอกว่าถ้าเอางานอะไรมาพ่วงมากๆก็แย่เหมือนกันนะมันไปไม่ค่อยได้ เวลาต้องให้เข้าเหมือนกัน ถ้าสมมติว่า คนที่จบกิจแล้วเนี่ยงานอะไรเนี่ยเขา ไม่เป็นไร มีงานอะไรก็แล้วแต่แต่เขาไม่จิตเขาไม่ออกแต่เขาทำโดยที่จิตก็ไม่ออกนั่นแหละทำไปแต่ภาพเขาแข็งแรงเนี่ยภาพอื่นไม่มีแทรกไง มันก็เลยทำให้ทรงได้เรานี่ทรงไม่ค่อยได้ทรงหลุดทรงหลุดหมด
แต่ภาพ เจ้าค่ะ
เพราะภาพเราไม่ชัด
ก็คือจะใช้แต่32ประการเจ้าค่ะเป็นเลี้ยงไว้เวลาทำงานถ้าเกิดแบบมีลูกค้าหรืออะไรมาคุยคือแบบจิตเราออกอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อืม อืม อืม
เวลาจิตเรารั่วอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแต่ก็รู้นะเจ้าค่ะว่ารั่วเจ้าค่ะ
อืม
ก็คือไม่บางทีก็มีหลงแต่ก็รู้ว่า
อืม มันก็มีหมดแหละมีรู้มีหลงมีรั่วมี กิเลสเรามีเท่าไหร่เราเห็นหมดแหละแต่ว่าเรารู้ว่ามันมีตอนที่เราหลุดเราก็อย่าหลุดบ่อยนั่นเอง แล้วหลุดแล้วก็ดึงกลับแล้วเร็วๆอย่างเงี้ย แล้วก็ทางแก้มันก็จะแก้ขึ้น ทางเกิดก็รู้ว่ามันกิเลสเกิดยังไงแล้วทางแก้มันจะแก้ยังไงก็รู้ แก้ก็คือพิจารณาตัวต่อตัดเรื่องทั้งหมด บางไป ก็เข้าที่ก็มันตายเลย
แต่เมื่อก่อนฟังธรรมะนี่จะไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยนี่แต่ตอนนี้แบบเข้าใจเจ้าค่ะ
ก่อนภูมิเราไม่ถึง
ตอนนี้เข้าใจ
ภูมิเราภูมิปัญญาภูมิธรรมของเราไม่ถึงก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจ
เวลาท่านพูดอะไรอย่างนี้จะเข้าใจนะเจ้าค่ะเข้าใจง่าย
ถ้าภูมิเราถึงก็เริ่มจะเข้าใจ มันอยู่ที่ภูมิบางครั้งเนี่ยคำพูดเดียวกันเทปเดียวกัน แต่ฟังวันนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ฟังวันนี้กลับรู้เรื่องขึ้น แสดงว่า ภูมิเราดีขึ้น มันอยู่ที่ภูมิธรรมของเราเหมือนกันถ้าภูมิเราอ่อนมันก็ แต่ความพูดดีๆก็เหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันอ่อนไปหมดอ่ะ
รูปเวทนาสังขารวิญญาณรูปเวทนาสังขารวิญญาณเจ้าค่ะดูเข้าใจเจ้าค่ะฟังแล้วเข้าใจง่าย
คือจิตของเราเนี่ยเวลาออกเนี่ยมันจะเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
มาก เจ้าค่ะ
แต่ถ้าไม่ออกเนี่ยไม่เป็น แต่ว่า <coughs> เวลาเราพิจารณาตัวเนี่ยมันก็เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นญาณไม่ใช่วิญญาณ แต่มันเป็นวิญญาณเวทนาชั้นใน เวทนาภายนอกเวทนาภายในสัญญาทางนอกสัญญาทางใน มันก็จะมีสังขารนอกสังขารในสังขารปรุงแต่งเน่าบ้างอืดบ้าง แต่วิญญาณเนี่ยเขาใช้คำว่าข้างนอกอย่างเดียวแต่ข้างในเขาเรียกญาณ ไม่ใช่คำว่าวินเข้าไป
แต่มัน
เพราะว่าเปลี่ยนชื่อใหม่
ดีมากตรงที่ว่าเราแยกสามารถแยกทุกข์ออกจากตัวเราได้นะเจ้าค่ะ
ได้
สามารถนำตรงนี้นำมาใช้ได้ดีมากเลยเจ้าค่ะ
แล้วก็ <coughs> เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเกิดจากการยินดีในรูปนี้อีกทีหนึ่ง รูปนะเป็นต้นเง่าจริงๆเลยนะ ยินดีตรงนี้แล้วมันถึงได้มีเวทนาสัญญาสังขารตรงโน้น ตรงนี้มีตรงนั้นถึงมีเนี่ย แสดงว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเพราะมาจากการยินดีในรูปนี้ ถ้าเราเบื่อหน่ายรูปนี้เวทนาสัญญาสังขารก็ดับ แต่ตอนนี้เราดับโดยการตัดข่มไปก่อน ดับลักษณะข่มไปก่อน แต่วันหนึ่งต้องดับจริง ทีหลัง ดับจริงก็หมายถึงเราเห็นตัวเองแจ้งแล้วก็เราก็ไม่จำเป็นที่จะออกไปแล้วเบื่อแล้วทางนั้นมันทางผิดแล้ว เราก็ดับจริงได้ สมาธิก็ตั้งมั่น
แต่ตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าสุขกับทุกข์ เข้าใจว่าคือสุขก็คือสุขทุกข์ก็คือทุกข์ตอนนั้น ก็คือ มาวัดโดยที่ว่าจะเอาทุกข์เอาทุกข์ออกจะเอาแต่สุขไปเจ้าค่ะแต่ทีนี้มาปฏิบัติก็ที่ว่าได้สมาธิไปก็ไม่หายแล้วทีนี้ก็เลยไปดู ใช้วิธีการไปดูดวงนะคะไปดูหมอดูเขาก็บอกว่า จะมีทั้งสุขทั้งทุกข์ไปอย่างนี้แหละตลอดแต่ก็ไม่ค่อย ก็ไปเอาจะทำยังไงที่จะแยกสุขกับทุกข์ออกจากกันได้นะเจ้าค่ะ อ๋อก็พอมาปฏิบัติถึงได้รู้ว่าสุขกับทุกข์เขาเป็นของคู่กันเขาแยกออกจากกันไม่ได้เจ้าค่ะ
เขาหมอดูเขาก็ดูไปตามสภาพจิตคนทุกคนเนี่ยว่าที่คนคิดเนี่ยคนจิตส่งนอกเนี่ย
เพราะเราจับที่ไม่ได้
มันมีทั้งสุขมันมีทั้งทุกข์ไปอย่างนี้แหละคู่กันไป เพราะเขาเอาคนเหล่านั้นเป็นมาตรฐานในการตอบ แต่เขาไม่รู้เรื่องมรรคหรอก
เจ้า
นะมรรคอย่างนี้ไม่รู้หรอก
เจ้าค่ะ
มรรคเนี่ยมันเหนือคนทุกการเข้าใจของคนทุกคน ไม่ใช่คนใครจะรู้ง่าย
เพราะสุขกับทุกข์เขาคืออันเดียวกัน
ถ้าเรา ตีความหมายเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในตัวเองเนี่ยมีสุข มากเลย เราคว้าสุขไว้ก่อนไม่เป็นไร แต่สุดท้ายเนี่ยวันจะตายเนี่ยเราทุกข์มากเลยร่างกายนี้ แสดงว่าสุข ตั้งแต่วันโน้นมาสุขแต่วันนี้จะตายทุกข์ให้เห็นสุขก็ดีทุกข์ก็ดีเป็นพวกเดียวกันนะอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้รู้คร่าวๆก่อน
เจ้าค่ะ
ฉะนั้นเราไม่ควรยินดีทั้งสองนั่นแหละดีที่สุดเหนือดึงขึ้นไปอีก นั่นเขาเรียกว่ามันเป็นเหนือสุขทั้งทุกข์นั่นอีกทีหนึ่ง ถึงจะเป็นผู้ที่เข้าใจยิ่งกว่านั้นแต่ตอนนี้เราคว้าสุขไว้ก่อนเพราะเรายัง ไม่มีทุกข์อะไรสุขเนื้อหนังของเราก่อนเพื่อจะเอาสุขเนื้อหนังของเขาออก เอาเนื้อหนังของเราก่อน นะสุขเนื้อหนังของเราจะมาทดแทน
แต่ถ้าเราไม่เอาสุขเราก็จะไม่ได้ทุกข์นะคะก็จะไม่เจอทุกข์
ตอนใหม่ๆเนี่ยยังไม่เจอหรือเจอแล้วยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรถือว่าขอให้อยู่ข้างในไว้ก่อน แต่ต่อไปต่อไปมันจะเจอในตัวมันเองอีกทีหนึ่ง มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป
แต่เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเราก็ไม่สามารถที่จะแยกออกได้เลยนะเจ้าค่ะ
ได้ ก็ทุกข์เข้ามาก้ำกายแล้วไงทุกข์เข้ามาก้ำกายปุ๊บแล้วเมื่อวานเนี่ยยังสุขดีๆวันนี้ไม่สบายทุกข์แล้วเนี่ยเราเห็นทั้งสองว่ามันก็เป็นเพื่อนเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องมีความเหนือกว่านั้นอีกทีหนึ่งว่าสุขทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาของมัน ข้างในนี้อีกทีหนึ่ง ข้างนอกก็เป็นเรื่องของมันในก็เป็นเรื่องของมันเหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องมีปัญญาที่เหนือทั้งสองไว้อย่างเงี้ย ทำจิตให้เหนือทั้งสองไว้อย่างเงี้ย มันก็พูดยากนะ แต่ว่า เราปัญญาของเราจะรู้หรอกว่า ไอ้ร่างกายเราทุกข์เนี่ย ก็เพราะอะไรเพราะว่า ร่างกายนี้มันเป็นธาตุมันต้องเจ็บมันต้องปวดมันต้องร้อนหนาวหิวกระหายป่วยไข้ มันเป็นของมันนะ ฉะนั้นเราอยู่กับมัน เราก็ถ้ามันดีๆอยู่มันก็ดูเหมือนสุขอยู่ แต่ถ้ามันปวดมันไข้มันป่วยมันไข้มันก็ทุกข์อยู่ ฉะนั้นเราเห็นว่า ตัวเราเนี่ย มันเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นของที่มันจะต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่เที่ยงไอ้สุขทุกข์นั้นจะเที่ยงได้อย่างไรจะเป็นของเราได้อย่างไร มันก็เข้าใจว่าถ้างั้นเราก็ ให้รู้เข้าใจว่ามันเป็นธรรมดาเช่นนั้น เราก็เวลาสุขก็สยาสยบมากเวลาทุกข์ก็อย่าเสียใจมาก เผื่อไว้หน่อยอย่างเงี้ย ให้มันเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติที่เราต้องวางทั้งสอง รู้ มันก็จะมองลักษณะนั้นปัญญามันจะบอกอ่ะ
เพราะว่าเรามาหลง
ใช่มันหลงนั่นแหละใช่
นี่เขาก็จะบอกว่าพอเรามาหลงในรูปเวทนาสังขารวิญญาณเนี่ยเจ้าค่ะเขาจะบอกว่าเรามาหลงในรูปตรงนี้นะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ ได้
เขาจะบอกว่าเราถ้าเราไม่หลงตรงนี้เราก็จะไม่มีเพราะเราไม่ได้ยื่นอายตนะหกออกไปเราก็จะไม่ทุกข์แต่ถ้าเรายื่นออกไปเมื่อไหร่เราก็จะทุกข์เมื่อนั้น
ใช่ ใช่ อ่า
เพราะว่าทุกข์กับสุขเขาเป็นของคู่กัน
อันนั้น อืม
ในตรงนี้นะคะในหมายถึงว่าในปุถุชนแต่ยังไม่ถึงขั้นที่สูงขึ้นไปนะเจ้าค่ะ
อืม
และขั้นที่สูงขึ้นไปถึงจะ ถึงจะไม่เอาสุขไม่เอาทุกข์ได้
ใช่ใช่
ละได้แบบจริงๆนะเจ้าค่ะ
คือเราตอนนี้เรา มีการมองข้างนอกกับข้างในอยู่ แต่ถ้าคนไหนข้างในอย่างเดียวเนี่ยท่านก็มีข้างในต่ำกับข้างในสูงอีกข้างในสูงเท่าไหร่ก็จะเห็นข้างในต่ำอีกที มันก็เป็นทอดๆกันไปเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าปัญญาเราไม่ถึงก็เอาพอถึงก่อน อย่างไรก็ไว้ข้างในก่อน
นะคะ
ข้างในปลอดภัยดี ข้างนอกก็ ทิ้งอย่างเดียวตัดทิ้งอย่างเดียวมันเป็นแก้ไขไม่ได้
ใช่ค่ะ
เพราะเราอยู่มานานแล้วนอกๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีอะไร เราจะอยู่ข้างในนี่แหละ
นะคะ